สดุดีเมสซี่กับสถิติสุดเทพในฟุตบอลโลกคราวนี้ ตอนนี้เราสามารถบอกได้เต็มปากแล้วล่ะครับว่านี่คือฟุตบอลโลกที่ดีที่สุดของเลโอเนลเมสซี่ เขาไม่เคยเล่นได้โดยฟอร์มระดับนี้มาก่อนเลยนะครับในการเล่นฟุตบอลโลกกับการสร้างสถิติต่างๆมากมายขึ้นมา ว่าแล้วนะครับเราพาไปดูกันดีกว่านะครับว่าสถิติของเมสซี่ในฟุตบอลโลกคราวนี้ที่สร้างขึ้นมามันมีอะไร และน่าทึ่งขนาดไหนไปชมกันเลยครับ สถิติที่หนึ่ง เจ้าพ่อยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งการยิงประตูในแต่ละเกมนะครับบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับการทำแอสซิสต์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกัน แต่ที่ยากยิ่งกว่านะก็คือการทำทั้งสองอย่างพร้อมกันในเกมระดับฟุตบอลโลกนะครับมันเป็นอะไรที่ยากที่สุดอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าสำหรับเมสซี่ครับเขาทำมันเป็นว่าเล่นโดยรวมกับฟุตบอลโลกคราวนี้นะครับเขามีสถิติในเกมที่ทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยมาแล้วทั้งสิ้น สี่ ครั้งด้วยกันย้ำนะครับว่า สี่ ครั้งเลย อย่างเกมล่าสุดนะครับที่เจอกับโครเอเชียก็ใช่นะครับเขายิงหนึ่งประตูแล้วก็แอสซิสต์ให้กับฮูเลียนอัลวาเรสซึ่งเป็นสถิติสูงสุดนะครับในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกนะครับจริงๆทำได้ครั้งเดียวนี่ก็เก่งแล้วนะแต่ว่าเมสซี่จัดไปถึงสี่ครั้งด้วยกันและแน่นอนครับสถิตินี้ไม่น่ามีใครมาทำลายได้แล้วล่ะครับ ข้อที่สอง ขึ้นนำดาวซันโวฟุตบอลโลกแม้ว่าจะมีฟุตบอลโลกมาให้เมสซี่เล่นมาหลายต่อหลายครั้งด้วยความที่แกติดทีมตั้งแต่ยังเด็กครับแต่ว่าเมสซี่ไม่เคยขึ้นมานำเป็นดาวซันโวฟุตบอลโลกมาก่อนเลยดีที่สุดก็คือปี สองพันสิบสี่ ยิงได้สี่ประตูแต่ว่าก็ยังเป็นรองฮาเมสโรดริเกสนะครับดาวซันโวในครั้งนั้นที่ยิงไปหกประตูด้วยกันแต่ว่ามาในศึกฟุตบอลโลกคราวนี้ครับเมสซี่ยิงไปแล้วทั้งสิ้นห้าประตูนะครับทำลายสถิติของตัวเองในการเล่นหนึ่งทัวร์นาเมนต์ขึ้นนำดาวซันโวเป็นครั้งแรกด้วยครับโดยเป็นดาวซันโวร่วมกับคีเลียนเอ็มบัปเป้ก่อนที่เอ็มบัปเป้จะลงทำการแข่งขันนะครับซึ่งหากว่าในคราวนี้เมสซี่สามารถคว้าทั้งแชมป์โลกและก็ดาวซันโวมันคงเป็นอะไรที่เวอร์วังอลังการอย่างแน่นอนครับ สถิติที่สามนะครับดาวซันโวตลอดกาลของฟ้าขาวในฟุตบอลโลกครับจริงๆครับนี่เป็นสถิติที่เมสซี่ควรจะทำได้ตั้งนานแล้วเพราะว่าได้เล่นฟุตบอลโลกมาหลายสมัยแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่ได้ทำลายมันเสียทีครับนั่นก็คือการยิงสูงสุดในฟุตบอลโลกให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาที่กาเบรียลบาติสตูต้านะครับตำนานคนดังได้ถือครองเอาไว้โดยบาติโกนะครับซัดไปในฟุตบอลโลกทั้งสิ้นสิบประตูด้วยกัน จากที่โดนมองว่าทำลายแน่ๆจนกลายเป็นห่างไกลคงไม่น่าทำลายแต่ว่าสุดท้ายนะครับในฟุตบอลโลกคราวนี้เมสซี่ก็ยิงเอายิงเอายิงเอาครับจนทำลายสถิติได้แบบเฉยเลยโดยการยิงรวมกันไปทั้งสิ้นสิบเอ็ดประตูในศึกฟุตบอลโลกนะครับและมันเป็นสิ่งที่น่าจะอยู่ยงคงกระพันไปช้านานกับสถิติของทีมชาติอาร์เจนตินาแน่นอนครับ สถิติที่สี่ครับแอสซิสต์ตลอดกาลของฟ้าขาวในศึกฟุตบอลโลกนอกจากจะยิงแล้วนะครับเมสซี่ เรียกว่าครบจบในคนเดียวครับสถิติแอสซิสต์สูงสุดก็เป็นของเขาเช่นเดียวกันนะครับโดยเดิมทีนะครับมันเป็นของดิเอโกมาราโดน่านะครับตำนานผู้ยิ่งใหญ่ผู้พาแชมป์ฟุตบอลโลกมาสู่อาร์เจนตินาโดยมาราโดน่านะครับแอสซิสต์รวมไปทั้งสิ้นแปดครั้งด้วยกันในขณะที่เมสซี่นะครับคราวนี้ก็จัดการทาบสถิติดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเท่ากับว่าทุกสถิตินะครับที่เป็นของอาร์เจนตินาไม่ว่าจะยิงไม่ว่าจะจ่ายหรือการลงสนามนะครับเป็นของเมสซี่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ และสถิติสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นสถิติรวมเลยนะครับ ก็คือการลงเล่นในฟุตบอลโลกมากที่สุดครับ สถิตินี้นะครับต้องบอกว่าอยู่ยงคงกระพันมากว่า ยี่สิบ ปีครับ ในที่สุดนะครับก็โดนทาบและเตรียมทำลายครับ โดยตอนนี้นะครับสถิติเนี่ยเป็นของโลธามาเทอุสที่ลงเล่นนะครับในศึกฟุตบอลโลกนะครับไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบห้า นัดนะครับ โดยก่อนที่ทัวร์นาเมนต์นี้เมสซี่จะเริ่มนะครับก็ถูกมองว่ามีโอกาสที่จะทุบสถิติตรงนี้ได้ แต่มันก็มีเงื่อนไขเดียวนะครับก็คือต้องไปให้ถึงนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับเมสซี่ก็สามารถทำได้สำเร็จครับ และตอนนี้เขาก็กลายเป็นนักเตะที่ได้ลงสนามมากที่สุดนะครับเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เหลือแค่นัดชิงชนะเลิศเท่านั้นนะครับก็จะทำลายสถิตินี้และเป็นเจ้าของสถิติลงเล่นมากที่สุดแต่เพียงผู้เดียวที่จำนวน ยี่สิบหก นัดนะครับนี่คือสถิติเทพๆนะของเลโอเนล เมสซี่กับฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขานะครับแทนที่จะกดดันกลับกลายเป็นว่าเป็นการปล่อยของเป็น The Last Dance ของเขา ต้องดูครับว่านัดชิงชนะเลิศครับมันจะเป็นฉากจบที่สวยงามขนาดไหน และมันจะจบลงอย่างไรนะครับอีกไม่นานครับรู้กันครับ